นี่ครับผม ปิ้งปลาทู จีพริกนะครับผม ใช้เตาถ่านนะครับพี่น้องมันได้หอมๆสวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุผู้ทุกคนนะครับผม วันนี้พบกันอีกแล้วนะครับหมูมือหวานนี่ครับไปตลาดนัดมาครับนี่ครับ ผักชาวบงชาวบ้านครับมาขายครับผมดูครับ มะละผักไส้ได้ผักกอนจองได้ครับผม อยากกินเมนูนี้ครับผมพี่น้องนี่ แจ่วปลาทูครับผมสูตรโบราณนะครับผมสูตรที่พ่ออีแม่ครับไป เดี๋ยวเราไปเฮ็ด แจ่วปลาทูกันเลยครับ ตอนนี้ครับมาก่อไฟกันก่อนนะครับพี่น้องเนาะ บรรยากาศครับหลังฝนตกครับผมพี่น้อง คืนนี้ฝนตกครับผมพี่น้องเอ้ยครับผม นี่ครับพี่น้องครับผมหอมกระเทียมครับเดี๋ยวเราหมกเตา ถ่านกันเลย ใส่ไป ขั้นตอนต่อไปนะครับพี่น้อง ปิ้งปลาทูครับผมพี่น้อง จีพริกครับผม นี่ครับผม ปิ้งปลาทู จีพริกนะครับผม ใช้เตาถ่านนะครับพี่น้องมันได้หอมๆ หอมกระเทียมที่เราหมกนะครับได้ที่แล้วครับพี่น้อง
วันนั้นก็นี่แหละ ไตย้วย
โอเคเดี๋ยวเราไปล้างกันครับ ครับพี่น้องครับน้ำเดือดแล้วครับเดี๋ยวเรามาลวกผักกันก่อนนะครับผมนี่ มีผักบุ้งผักไส้ยอดตำลึงนะครับแล้วก็ ผัก ยอดดอกก้านจองนะครับผมไปเดี๋ยวเรามาลวกกันเลย เห็นไหมนี่ น้ำเดือดแล้วครับลวกผักบุ้งก่อนนะครับพี่น้อง ไป อ่าพี่น้องผมสุดท้ายท้ายสุดก็คือนี่ครับ ยอดมะระขี้นกนะครับหรือผักไส้นะครับผมเอาลวกสุดท้ายนะครับพี่น้องเพราะว่ามันขม ถ้าเอาลวกก้อนน้ำมันขมครับ อันนี้เอาลวกสุดท้ายครับผมพี่น้อง ใส่ไป ลวกแป๊บเดียวครับผักไส้นี่ โดนน้ำร้อนนี่ก็ยุบแล้วครับพี่น้อง นี่ ทีนี้ครับโอ้ยหอม หอมขมอำลำให้เลย นี่ ยอดมะระขี้นกครับพี่น้อง นี่ ทีนี้พอ โอ้ น้ำกระเด็นใส่ขาไป เรียบร้อยนอกเย็น โอเค นะครับพี่น้องครับผมต่อไปเราไปเฮ็ดน้ำปลาร้าครับผมนี่ ก็ไปตลาดมาครับน้ำปลาร้าครับแซ่บๆนัวๆ โอ้ใส่ลงไปเลยครับพี่น้อง โอ้ครับอันนี้ต้มให้มันสุกนะครับผม โอเคครับผมพี่น้อง มาจัดการกันเลยครับผมนี่ครับ หอมกระเทียมที่เรา หมกไว้นะครับผมแกะเรียบร้อยใส่ลงไป พริกครับผม นี่ ใส่ลงไป วันนี้เราใช้ปลาทู สองตัวนะครับปลาทูก็ต้องสองตัว ถ้าตัวเดียวก็ปลาวัน อืม อืมหอมครับพี่น้อง ปิ้งเตาถ่านนี่มันหอม แกะเอาแต่เนื้อครับลงไปนะครับแล้วพี่น้อง ขั้นตอนนี้เราก็ต้องมาตำกันครับนี่ครับหน้าตาครับพี่น้องมา ตำมาเลย มา ทำเลยครับพี่น้อง นี่ครับธรรมชาติ อืม
พริกเป็นไว้โลกนี้
ตำไปนำกันนะ โอเคครับผมพี่น้อง ได้ที่แล้วครับ มา เดี๋ยวเราปรุงรสชาติกันนะครับผมมาปรุงนัว ปรุงนัวนี่ใส่หลายแซ่บหลายครับพี่น้อง พอพอประมาณเนาะ นี่ เดี๋ยวตอนไปใส่น้ำปลาร้าค่อยปรุงอีกทีนะครับผมพี่น้อง นี่ครับเรียบร้อยครับผม อ่ะเดี๋ยวเราไปใส่น้ำปลาร้ากัน อ่ะพี่น้องครับผมเดี๋ยวตักน้ำปลาร้าใส่รถครับนี่ น้ำปลาร้าต้มสุกแล้วนะครับร้อนๆใส่ไปเลย คนก่อนนะครับพี่น้อง มักแบบไหน มักคนหรือว่าน้ำไหล ใส่อีกหน่อยนึง ปั๊บอืม โอ้ แซ่บครับพี่น้องอย่างงี้ มันแค่นบ่เอาอีกหน่อยนึง อ่ะโอเค กลืนน้ำลายแล้วไหม โอเคครับ คนครับ ครับพี่น้องครับนี่ครับมะนาวครับบีบไปสักหน่อยนึงครับ เพิ่มความหอม นี่ครับพี่น้องหน้าตาครับผม น้ำพริกปลาทูนะครับผมกับข้าวเหนียวฮ้อนๆแล้วก็ผักครับผม ผักลวกนะครับ พอมีไข่เป็ดนะครับผม ไข่เป็ดแบบ มะตูมนะครับผมพี่น้อง ไป เราไปกินข้าวกันเลยครับพี่น้อง ครับสวัสดีครับพี่น้องป้องไปครับผมเรียบร้อยแล้วนะครับผมน้ำพริกปลาทูครับนี่แล้วก็ผักลวกครับผม แล้วก็ สามดาวครับผมไข่เป็ดต้มยางมะตูมนะครับผมมา เรามาสโลกันเลยครับผมแบบแซ่บๆนัวๆนะครับผมสไตล์ฅนหลังเขา Channel ครับ มื้อนี้ครับแซ่บอีกแล้วครับวันนี้ เดินไปตลาดนัดนะครับพี่น้องนี่ครับ ยายเขาเอาผักป่าผักบ้านๆมาขายนะครับผมมากมายครับนี่ ยอดผักไส้ครับผมมะระขี้นกครับ ลวกครับผม กินกับแจ่ว ปลาทูนะครับพี่น้อง อืม อืม <laughs> มา ข้าวเหนียวครับ นี่ครับ ข้นๆ หอมๆ สุดยอด นี่ครับผม นี่ ครับ นี่ก็ ดอกกันจองครับพี่น้อง ม้วนๆไป นี่ก็ผมอำลำเหมือนกันนะครับพี่น้อง ลวกแซ่บแซ่บครับผม อืม คิดถึงอีพ่ออีแม่นะครับเนี่ย ที่ได้กิน อ่ะนี่ มะระขี้นกครับ นี่ โอ้ยอ่อนๆครับพี่น้อง มะระขี้นกผัดไป นี่ อือหือ อืม ผมอำลำ จัดไป นี่ครับพี่น้อง อือป๊าด ข้าวเหนียวติดมือ ดูข้าวเหนียว อ่ะ อืม ครับอ๋อเดี๋ยว มี นี่ครับ ผักบุ้งครับบำรุงสายตาด้วยครับพี่น้อง อายุหลายแล้วก็ กินอาหารพวกผักหลายๆครับดูแลสายตา อืม ผักบุ้งหวานๆครับผักบุ้งนา ยายเก็บมาขายครับพี่น้อง นะครับ บ่มีสารพิษสารเคมีนะ ปลอดภัย น้ำพริกกะปิแซ่บแซ่บเฮ้ยไม่น้ำพริกปลาทูครับพี่น้องแซ่บแซ่บ อืม ผักริมรั้วครับผมพี่น้อง ยอดตำลึง สายตาเหมือนกัน ดี ผักตำลึงตาหวานนะครับ ผักบุ้งก็ตาหวาน อืม อืมครับ อืม อืม ดูไข่เป็ด ชาวบ้านผู้ปกครองมาขายครับพี่น้อง นี่ บ่ อุ้ย นี่ครับยางมะตูม อืออุ้ยเยิ้ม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  โอ้ยเยิ้มเยิ้ม เอาเยิ้ม เดี๋ยวหาที่วางกัน นี่ครับ อืม ครับ อืม ไข่เป็ดยางมะตูม ครับ อืม ผม จัดไปพี่น้อง นี่ อืม อืมมันเข้ากันเนี่ยพี่น้อง อืม อืม ครับอ่ะ อืม ตำลึง มาขี้นกใส่ไปเหมือนกัน อืม อืม มะเขือครับพี่น้อง โอ้ย เขืออ่อน แซ่บแซ่บ เป็นไงบ้างครับผมพี่น้องครับผมนี่ครับน้ำพริกปลาทูนะครับผมกับผักลวกธรรมชาติธรรมชาตินะครับผมผักริมรั้ว ครับ แซ่บอีหลีครับผมพี่น้องครับผมก็คนหลังเขา Channel นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามช่องคนหลังเขา Channel ให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับบ๊ายบาย